สวัสดีค่ะ น้องปีใหม่ออร่านางแบบเด่นมาแต่ไกลค่ะ โพสต์เก่งแซงหน้าแม่แอฟไปแล้วล่ะค่ะ
Concealing what deep down I felt for you.
มีโมเมนต์และภาพน่ารักน่าเอ็นดูมาให้แฟนคลับได้ติดตามกดไลค์กันตลอดค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟ ทักษอรกับอดีตสามีสงกรานต์ค่ะ ที่ยิ่งโตยิ่งสวยใสแถมยังกล้าแสดงออกสุดๆ ผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วก็มากมาย เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นได้พ่อกับแม่มาเต็มๆค่ะ
Waiting a chance for when we'll be back again.
ล่าสุดค่ะแฟนๆ ได้แห่แชร์ภาพของน้องปีใหม่ โดยได้โพสต์ท่าถ่ายรูปแบบเป๊ะปัง แต่ดูจาก inner แล้วคุณแม่จะแพ้ลูกสาวคนเก่งไปแบบขาดลอยค่ะ แม่แอฟจะหวานเรียบร้อย ตัดภาพไปที่ลูกสาว สีหน้า inner เซ็กซี่เป๊ะเวอร์ค่ะ ใส่เต็มทุกท่าตลอด สมกับเป็นมืออาชีพแบบสุดๆ บอกได้เลยว่าแววนางแบบลอยเด่นมาแต่ไกลเลยละค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when.